อัลก้าหรืออุลต้าอัลก้าใช่ไหมใช่ ก็ standby รอนะครับ
ครับผม
มีอะไรมาแจกไหม
เสื้อ
เอาแจกเสื้อแจกเสื้อ แจกเสื้อดีกว่า
สวยมากเลย
จริงๆแล้วอยากจะถอดเสื้อแจกเหมือนกันนะ แต่โชคดีมีวันแพ็กก็เลยไม่กล้า อ่ะมาแจก
อ่ะ
เอางี้นะครับโอ้โหนี่ กระบอกน้ำนะฮะจากทางด้านจตุรงค์แล้วก็เสื้อ จากดร.จิมคลินิก
นี่เธอจะเอาทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย อ๋อเธอ
หนูยังไม่ได้เลยเหรอลูก
เอาหนูไปตกกับเพื่อนข้างๆสังคมเอา
อะไรนะ แหมเพื่อนเราบอกอีนี่ได้คนเดียว ยังไม่ได้เลยเหรอคะ ได้นิดเดียวเอง ไม่ตายแล้วสงสารมากเลยอ่ะพี่ให้ ขอบคุณ เอ้าใครพอจะรู้บ้าง ใครพอจะรู้บ้างว่า ดร.จิมคลินิกนะครับ มีกี่สาขา
อ่า
ดร.จิมคลินิกมีกี่สาขาบ้าง
มา
มายกมือมาตอบมายกมือมา ยกมือมาตอบมาเร็วๆมา เท่าไหร่นะ สาขาเดียว
อ่า
แหมมีหันไปมอง มีหันไปมองไหม อะไรนะ จริงๆแล้วพี่ไม่อยากจะมอบแค่ปากกานะ
อ่า
พี่อยากจะมอบหัวใจให้เราด้วยซ้ำ โอ้ย อ้าว มามีสาขาเดียวนะครับในเมืองบนนะ ฮะ อ้าวก็มาสิ
หันไปหาเพื่อนนี้เอ้าถือเสยมาแต่
เนาะเอาถือเสย จริงๆที่จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะ แต่ ยิ้มแบบนี้พี่ใจละลายเลยอ่ะ
ใจละลายเลยเซ่
แหม เสียงใครวะ
เสียงผมเลยพี่ เข้ามาพี่เข้าข้ามเลย
อ้าว
อ่ะ
ยังมีอีก
อีกสองตัวนะสีชมพูสวยมากใส่ไปดูคอนเสิร์ต Girl Generation ในปีหน้านะฮะ
โอ้โหจองบัตรยังจองบัตรยัง
ยังครับเขาขายวันที่30ครับผม
โทษนะครับน้อง ไอ้ที่ยืนบนเก้าอี้น่ะ ระวังนะครับลูกชายระวังนะครับ ลูกชายเขาตกลงมานี่ทำให้ไม่เหมือนเดิมนะครับ แหม ระวังระวังระวังนะครับเอาแจกอีกหนึ่งตัวในขณะที่รอ
อ่ะ
โอ้วงนี้ มีเครื่องเป่าด้วย นะครับถ้าพร้อมแล้วบอกพี่นะฮะ
ครับผม
อีกหนึ่งตัวครับหนึ่งคำถามจากดร.จิมคลินิก
อ่ะ
ดร.จิมคลินิกนะครับ อยู่ที่ ยังไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ยังไม่ถึงคำถาม
เออ
นะครับอยู่ที่ ห้างยิ่งเจริญปาร์ค
อ่า
นะครับแล้วอยากจะทราบว่า ดร.จิมยัง นะครับดร.จิมคลินิกนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรนะครับใครพอจะรู้บ้างยกมือ วันนี้นะครับดร.จิมคลินิกมีโปรโมชั่นพิเศษอะไร เมื่อกี้บอกไปแล้ว อะไรนะ ผมได้ประกาศเอามาตอบสิมาตอบสิ เอามาตอบเลยเนาะ ฮะ ไม่ตายแล้ว บัตร ATM ซะด้วย บอกรหัสมาหรือเปล่า ธนัทศรีธราชัย คือใครครับ ธนัทศรีธราชัยคือใครครับ บัตร ATM อ๋อ มา
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่ารหัสอะไรแล้วเราก็ไปกดดูนะฮะว่าใช่ไหม
แหม เอาเก็บไว้ดีๆนะ หายไปนี่ถ้าเกิดเขารู้รหัสหมดเลยนะ ครับผมขอบคุณครับ มีใครทราบไหม นะครับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับที่วันนี้นะครับดร.จิมคลินิกนะครับเขาจัดโปรโมชั่นด้วย มีฮะมีไหมฮะ ไม่มี พี่จะบอกให้ก็ได้
ครับ
นะครับสำหรับดร.จิมคลินิกนะครับกับโปรโมชั่นเซ็ตหน้าใสนะครับเริ่มต้นที่180 บาทเท่านั้น นะครับเอายัง นะ คือไม่ต้องรีบก็ได้ครับพี่มีเวลาถึง พรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะกลับบ้าน ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
4 โมงแล้วเนี่ย
โอ เคนะ
เดี๋ยวจบนี่เขาจะกลับละ
แหม เราก็นั่งเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคนะ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว วงอะไร ขอเสียงดังให้กับ Blue Mountain ครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา The Blue Mountain ค่ะ หลายคนที่มีความรัก มีคนคิดถึงในเวลาค่ำคืน แต่วันนี้นะคะแต่ปิ่นไม่มีเลยขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว แค่ในคืนนี้ฉันต้องการจะรู้ว่าเธออยู่ตรงใด อยากให้รู้ตัวว่ามีใคร ว่าเพียงเธอถึงใจที่มี ฉันต้องการเธอที่สุด ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะคำพูด ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะอะไร ที่ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ต้องคิดถึงเธอหัวใจ ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะเจ้า ที่ทำใจฉันไป เป็นแบบนี้ฉันคงใจหวั่นไหว แต่เพียง บอกเธอ จะ มา หัวใจ ฉัน คืนนี้ฉันต้องการจะรู้ว่าเธออยู่หนใด อยากให้รู้ตัวไว้ว่าไม่ใช่ใคร บอกให้เธอ ถึงใจ
ฮะ เพลงเดียว อ๋อโอเคครับเป็นเอกลักษณ์ของเอกวรจริงๆที่เราชอบนะฮะน้องๆนะครับมือเป่ามาเนี่ย